มาต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอโนนสะอาด จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดกำจัดวัชพืชปรับภูมิทัศน์หนองแวงอำเภอโนนสะอาดค่ะเนื่องในวันฉัตรมงคล ประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ ที่บริเวณสวนสาธารณะหนองแวง บ้านหนองแวงใหญ่หมู่ที่ 2 ตำบลโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน หนองแวง เนื่องในวันฉัตรมงคลค่ะประจำปี 2565 โดยมีจิตอาสาพระราชทาน 904 จิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานี จิตอาสาพระราชทานอำเภอโนนสะอาด ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ค่ะ ร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์กำจัดวัชพืชขึ้นนะคะภายในหนองแวง ตัดแต่งกิ่งไม้ค่ะเก็บเศษใบไม้ดายหญ้า เก็บขยะปัดกวาดทำความสะอาดโดยรอบบริเวณหนองแวงค่ะ
หนองแวง บ้านหนองแวงใหญ่ หมู่ที่ 2 ตำบลโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี เป็นแหล่งน้ำสาธารณะที่มีความจุ 53,000 ลูกบาศก์เมตรค่ะ ซึ่งก็เป็นแหล่งผลิตน้ำประปาของหมู่บ้าน แหล่งน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร ครอบคลุมพื้นที่ในการให้บริการ 4 หมู่บ้าน ซึ่งก็ใช้งานอยู่กว่า 1,000 ครัวเรือนค่ะ